ถึงแล้วถึงแล้ว บ้าน โอ้นี่ที่จอดรถ
หนูช่วยเข็นไหมคะพี่
อ๋อไม่เป็นไรเบาๆนี่เบาๆ มันไม่มีอะไร
<laughs> เดี๋ยวหนูช่วยเข็น
โอเค อันนี้มันใส่กล้องกันใส่เสื้อผ้าอย่างเดียว3 ตัว 4 ตัวเอง ไปตอนนี้ก็ต้องรอคิวอยู่ดี
ใช่มีกลุ่มอื่นเนอะ
ผมมีคู่อื่นด้วยนี่ เนี่ยรถตู้คันนี้น่าจะ เคยมาที่นี่ไหมนี่น้อง
ที่นี่หนูยังไม่เคยมา
นี่เรามาฝึกงานหรือว่ายังไงมาที่นี่
มาช่วยงานกับอาจารย์เป็นเพื่อน
อ๋อ
เขารู้จักกัน ที่พักอะค่ะ
มาแล้ว109
09 109ด้านนี้ครับล้อซ้ายไปเลย
เลาะซ้ายไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับโอเคโอเคได้แล้ว น้ำได้109นี่แหละครับ บ้านสิริ ออนซีหรือว่า บันดารา ระยองตำบลซากพงนะฮะ อันนี้104โอเคไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ06 07 08 09โน้นโอเค แหลม
ครับพี่
อันนี้วิดีโอ
เอาโยอ่ะนึกว่ากล้อง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ชื่อใครฝึกงาน
ห้องนี้สูบบุหรี่
นี่ห้อง109นะ นี่ห้อง109มันมองไปก็ทะเลเลย
ติดทะเล
ตรงนี้ก็เป็นลาน ว่างๆนู้นก็เป็นสระว่ายน้ำ นี่ก็เป็นที่พัก โอ้เฮ้ยทำบ้านเล็กๆแบบอย่างนี้ก็ดีแล้วเนี่ย
จริงๆบ้านไม่ต้องบ้านใหญ่หรอ
นี่อย่างเงี้ย ห้องเงี้ยแล้วตรงนั้นก็เป็นห้องเป็นห้องรับแขกไปอย่างเงี้ย นี่อันนี้ก็เป็น
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in เลยใช่ปะล่ะ
นี่หมด ก็ไม่เชิญนะมันก็เหมือนเอายกมาวางนะ
ไม่ก็พูดถึงว่ามันเราไม่ต้องโยกไง
เพราะมันนั่นไงมันเอาไว้ ยึดติดกับผนังเลย
อย่างนี้พอแล้ว ไม่ต้องอะไรมาก
เข้าน้ำมา
นะครับ มีหน้าต่างอย่างเงี้ยโอเคแล้ว มันก็มี ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง กาแฟมาม่า กาแฟร้อนน้ำดื่ม ช้างเบียร์75สิงห์เบียร์85นอกนั้นก็น้ำแร่บันดารา drinking water 20บันดาราฟลิปฟลอป ช้าง75สิงห์85ดูสิ <laughs> มีโซดา มิกเซอร์ด้วย ไม่รู้อะไร ช้างอ๋อนี่ไง drinking water น้ำแร่บันดารา นี่75นี่85โอ้ บ้านดารา แต่ในGoogle Map ต้องพิมพ์มาว่าบ้านสิรินะบ้านสิริ เค
แม่งอันตรายกูบอกแล้วแม่งอันตรายมาก
อืม
หนีก่อน จุกอะ ขึ้นเลยพี่ อ้าว แล้วเทนนิสไม่เล่นอ่ะ เทนนิสไม่เล่นอ่ะ